คลิปนี้นะครับหลังจากที่เสร็จงานฟาร์มสตรอเบอรี่ที่ฟินแลนด์แล้วนะครับ ก็จะพามาเปิดป่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมว่าการตีบลูเบอรี่เก็บบลูเบอรี่นะครับหรือหมากดำนะครับ เก็บยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบให้ทุกคนเลยนะครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เปิดคลิปมากับผมเช่นเคยนะ ข้างหลังที่เห็นนี่คือป่านะครับ ป่าบลูเบอรี่นะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นสนแบบนี้นะครับ วันนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ว่าผมทำอะไรยังไงนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูวิธีการเก็บบลูเบอรี่ป่าผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอไปเตรียมตัวแต่งตัวก่อนนะครับ
สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือผมกำลังเตรียมพวกพาเลทนะครับพวก rack ไปใส่บลูเบอรี่ป่านะครับ แล้วก็นี่เป็นรถนะครับ รถ1คันนะครับจะจัดให้ทีมละ 5 คนนะครับ แล้วก็ลากกันนะครับ สิ่งที่ลากคืออังการ่านะครับผมทางภาษาฟินแลนด์นะครับ ส่วนอาหารนะครับ แม่ครัวจะเป็นคนจัดเตรียมให้เรานะครับ เมนูวันนี้ก็ง่าย ๆนะครับ ไข่ต้มแล้วก็แกงแล้วก็ข้าวนะครับ ก็กิน 3 มื้อนะครับผมสำหรับก่อนจะเข้านะครับ ผมก็จะเตรียมตัวนะครับ เห็นเสื้อดำๆที่ผมใส่นี่คือเสื้อกันฝนนะครับผมแล้วก็ที่คาดเอวรัดเอวนะครับ เพื่อที่จะ safety เอวเรานั่นเองนะ ใครมีก็เอามานะครับผมก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมนะ เพราะในป่านะครับมีแมลงเยอะนะครับ พวกยุงพวกเหลือบพวก
จากผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่ตามเห็นเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นอุปกรณ์เป็นถังแล้วก็มีคราดนะครับ คราดจะเป็นแบบนี้ คราดตีนะครับนี่เอามาจากไทยนะครับนี่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 800 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นถุงมือนะครับกันความเย็นได้ดีแนะนำนะ ซื้อถุงมือแบบนี้นะครับนี่ใช้ดีมากนะครับผมเนี่ยเจ้าบลูเบอรี่จะดกไม่ดกนะครับ
นะ ทุกคน
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ว่าแต่ละปีนะครับ มีฝนตกดีหรือเปล่า มีแดดดีหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าดกนะครับเนี่ยแต่ว่า มันสุกแล้วแหละนะครับ มันจะสุกช่วงเดือน ปลายเดือนกรกฎานะครับ สิงหากันยานะครับนี่ประมาณนี้อันเนี้ยคือดกนะครับนี่ นะ
ส่วนวิธีการเก็บนะครับ ผมก็จะเริ่มนะครับ ฝึกเหมือนกันนะ ผมก็มาปีนี้ปีแรกนะครับ ผมก็ขอใส่ถุงมือก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมือเราอาจจะ พุดพองนะครับผมก็ใช้คลาดนะครับ การตีก็ไม่ยากนะครับ ฝึกอยู่ 2 วันนะครับสำหรับมือใหม่ ส่วนความรู้พวกนี้นะ เราต้องเรียนรู้เอาในเรื่องของทักษะการเดินป่า การหาป่านะครับผม
มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดนะครับ ผมก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องนะครับ ถ้าเราเจอที่ดกๆก็จะประมาณนี้นะ ส่วนพวกเศษขยะอย่างเงี้ยให้เราไปเก็บออกนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อนะครับที่อยู่ในรถคันเดียวกันเด้อทุกคน รถ1คันนะครับ จะนั่งทั้งหมด 5 คนนะครับ อยู่ที่เขาจะจัดทีมให้เรานะครับนี่ อันนี้ก็มือใหม่ทั้งคันนะครับผมนี่ก็ตีก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะ ก็ค่อยๆฝึกกันไป
หาก
เราตีเข้ามาในป่านะครับ ประมาณกลางๆป่านะครับ แนะนำให้เราทำสัญลักษณ์นะครับ เพื่อที่เราจะวางกระสอบแบบนี้นะครับนี่เราจะได้มาหาเจอ อันนี้เป็นกระสอบของผมนะ ทุกคนตีได้ก็เยอะแล้วนะครับวันนี้มือใหม่นะครับนี่เห็นไหม การหาป่านะครับ ก็ไม่ยากจับ GPRS แล้วก็ดูดาวเทียมนะครับ บนมือถือนะครับ ผ่านแอปแอปหนึ่งชื่อว่า Google Map นะครับผมก็ขับรถตาม GPRS ไปหากเจอป่าสนนะครับ สนประเภทสนแดงนะครับ สนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ลงไปนะครับ จอดรถแล้วก็สำรวจดูนะครับ ว่าดกไม่ดกนะครับ หรือมีต้นบลูเบอรี่เยอะหรือเปล่านะครับผมส่วนภาษาฟินแลนด์ผมก็จำไม่ได้นะ ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งวันวันถัดมานะครับ สภาพอากาศก็ค่อนข้างหนาว แล้วก็บวกมีฝนนะครับ วันหนึ่งอาจจะมีทั้งหมด 4 ฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหนาวฝน แล้วก็ แห้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ตีวันนี้ก็เริ่มคล่องตัวขึ้นแล้วนะแรกๆนะครับ 2-3 วันแรกเราอาจจะปวดกล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดอะไรอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมพอผมเริ่มตีคล่องก็จะได้เต็มถังก็ขยะน้อยลงนะครับ แรกๆขยะก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมแบบนี้แล้วเราค่อยไปคัดออกนะครับ ส่วนวิธีการคัดขยะคัดแยกนะครับ เราก็นำมาใส่แหลกแบบนี้นะครับ ที่ทางบริษัทจัดเตรียมให้เรานะครับ แล้วเราก็ ค่อยนำกลับไปชั่งนะครับ ตกแหลกละ 10 กิโลกรัมนะครับผมอันนี้เป็นน้องๆที่อยู่ในทีมนะครับ ของผมนั่นเองนะเขาก็จะร่อนแบบนี้ร่อนประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้พวกเศษใบไม้นะครับลอยฟูขึ้นมาแล้วเราก็เก็บทิ้งนะครับทำไม่ยากเลยนะทุกคน ส่วนนี้นะครับเป็นเศษบลูเบอรี่ที่คัดแยกขยะออกมาคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์ต่อมือใหม่และมือเก่านะครับ ผมก็ฝากดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปดีๆ เอาเทคนิคดีๆ มาฝากเกี่ยวกับฟินแลนด์นะครับผม